สวัสดีครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จันทร์นี้นะครับ การงานการเงินความรักของคนเกิดวันจันทร์เป็นเช่นไรนะครับ การงานนะครับ การเงินและความรักนะครับ สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับ การงานวันนี้บอกเลยว่าวันนี้จะเป็นวันอะไรที่ มหาเฮงมหาปัง มหาดัง มหารวยของคุณเลยนะครับ เพราะฉะนั้นงานการออเดอร์หรือยอดอะไรก็แล้วแต่ที่คุณตั้งเป้าหมายไว้วันนี้ เป็นวันที่ สุดยอดสำหรับคุณนะครับ การเงินนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่การเงินคุณนั้นสบายๆนะครับ จะสบายๆไม่ค่อยได้ มันจะไม่ซีเรียสมันจะไม่มาบังคับ มันจะไม่อะไรอะไรแย่การเงินจะเป็นอะไรที่จับจ่ายใช้สอยสบายมือคล่องมือนิดนึงครับ แต่ระวังระวังนะครับ ระวังเรื่องของการที่จะโดนคนขัดแข้งขัดขาเรื่องการเงินในเรื่องของ บริวารนิดๆหน่อยๆนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับ วันนี้นะครับ จะเป็นวันที่คุณนั้น เล็งใครไว้หรือหมายปองใครไว้นะครับ หรือวันนี้เป็นวันเศร้าของคุณสำหรับความรักนะครับ จะมีคนพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยวันนี้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะจ๊ะยังไงขอให้ สมดังใจปรารถนาทุกคนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับส่งสติกเกอร์ส่ง ข้อความอะไรก็ได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นการ รับทราบว่าท่านนั้นรับชมรับฟังนะครับ